กราบสวัสดีผมวันนี้มี add-on ฟรีเข้ามาใหม่นะครับผมเป็น add-on นกคู่นะครับผม นี่ครับอ่าเพิ่มนกคู่ใหม่เก้าตัวนะ แล้วก็เหมือนจะมีไอเทมต่างๆด้วยนะครับผม นี่ฮะ อ๋อเดี๋ยวนะเราสามารถผสมพันธุ์นกคู่ เพื่อให้ออกมาเป็นลายแบบต่างๆได้ด้วยนะเนี่ยอืมน่าสนใจแฮะโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมีขี่ไม้กวาดด้วยนะ โอเคเลยเดี๋ยวเราไปดูกันนะว่ามีอะไรกันบ้างฮะก่อนจะไปเริ่มกันยังไงฝากกดติดตามช่องกันไว้ด้วยนะครับผมแล้วก็กราบขอบพระคุณผู้สนับสนุนช่องทุกท่านด้วยนะครับพอเริ่มมาแล้วจริงๆเขาจะมีอันนี้มาให้เราอันหนึ่งนะแต่ถ้าไม่มีก็สามารถคราฟได้โดยการใช้กระดูกแล้วก็ขนนกฮูกฮะขนนกฮูกได้จากการผสมพันธุ์นะครับผมไปเดี๋ยวคราฟให้ดูก่อนนี่ครับก็จะได้มาเป็นแบบนี้อันนี้คือผู้นำทางนะครับผมนี่ฮะพอวางไปเสร็จปุ๊บจะมี เอ็น พี ซี โผล่มาอย่างนี้เลยฮะ โอเคเราก็สามารถมาเปิดดูคู่มือได้นะอันนี้วิธีการผสมพันธุ์นะครับผมนี่ครับจะมีนกคู่ทั้งหมดเก้าสายพันธุ์นะครับผมแต่จะมีแค่สามสายพันธุ์เท่านั้นที่สามารถหาได้ตามไบโอมปกติจะมีทั้งไบโอมร้อนไบโอมหนาวแล้วก็ไบโอมปกติฮะโอเคแล้วก็ทำให้พวกมันเชื่องด้วยเนื้อกระต่ายดิบนะครับผมโอเคแล้วก็มีอะไรอีกบ้างนะ อ่าสามารถแลกเปลี่ยนเนื้อกระต่ายดิบได้นะฮะ เอาเนื้อแกะมาแลกเป็นเนื้อกระต่ายดิบได้เอาเนื้อหมูมาแลกเป็นเนื้อกระต่ายดิบได้แล้วก็เอาเนื้อวัวมาแลกเป็นเนื้อกระต่ายดิบได้นะครับผมโอเคเดี๋ยวลองแลกให้ดูแล้วกันนะ นี่ครับเนื้อกระต่าย ไม่ใช่ดิเนื้อแกะนี่ครับ เนื้อแกะ อ่านี่ฮะเราก็เอามาแลกเป็นเนื้อกระต่ายได้ แล้วก็เนื้อหมูก็แลกเป็นเนื้อกระต่ายได้นี่ครับ โอเคแล้วก็เนื้อวัวก็แลกเป็นเนื้อกระต่ายได้ฮะกรณีที่เราหาเนื้อกระต่ายไม่ได้จริงๆนะก็สามารถเอามาแลกได้ฮะ และก็เขาจะมีภารกิจมาด้วยนะครับผมนี่ฮะ โอเคช่วยฉันทำภารกิจนกฮูกหน่อยได้ไหมอ๋อให้เราทำให้นกฮูกเชื่องนะครับผมแล้วก็ผสมพันธุ์ด้วยเนื้อไก่ดิบ และก็ได้ขนนกฮะก็เอาขนนกมาให้นะโอเค ไปเดี๋ยวเทมให้ดูฮะ นี่ครับอันนี้คือสามตัวที่พบได้ตามโลกปกตินะฮะ นี่หนึ่ง สองสามแล้วก็เทมได้ด้วย เนื้อกระต่ายฮะ อ่าพอเทมติดแล้วก็ให้เราใส่แบบนี้ปุ๊บ นี่ครับเป็นการผสมพันธุ์นะ อ่านี่โอเคแล้วก็จะออกมาเป็นตัวใหม่อย่างนี้เลย ให้อาหารเพื่อเร่งโตได้นะเนี่ย อ่านี่ฮะโตแล้ว โอเคให้สองตัวนี้ผสมพันธุ์กันเลยอ่ะ อ่าแล้วก็สั่งให้นั่งก่อนอ่ะนั่งนั่งโอเคนั่งเฉยๆก่อน โอเคนี่ครับอ่ะนั่งไปก่อนนะโอ้ดูหน้าตาดูดีเลยนะ ปุ๊กปิ๊กแท้โอเคครับพอเราผสมพันธุ์ได้อย่างนี้แล้วเราก็จะได้ขนนกมา ก็เอาขนนกเนี่ยไปส่งให้ฮะ ปึ๊บอ่าคุณทำภารกิจเสร็จแล้วฮะอ่ะเท่านี้ก็เสร็จแล้วแล้วก็จะเป็นภารกิจใหม่แล้วนะ พร้อมช่วยภารกิจนกคู่ต่อหรือยังตอนนี้เรามีขนนกแล้วให้เราครับคู่มือฮะ โอเคครับคู่มือด้วยการเอาขนนกเนี่ย มาคราฟรวมกับหนังสือนะอ้าวนี่ฮะ โอเค แล้วก็เดี๋ยวขอดูคู่มือหน่อย อ่า นี่ฮะ เป็นวิธีการ craft item ต่างๆนะฮะ โอเค เดี๋ยวเอาคู่มือไปส่งให้เขาก่อน อ่า เสร็จแล้วฮะ ภารกิจต่อไปให้เรา craft หมวกชงยาฮะ ต้องใช้ขนแกะห้าชิ้น จริงๆไปอ่านดูจากคู่มือก็ได้นะ โอเค นี่ครับหมวก ใช้ขนแกะห้าชิ้น แล้วก็ขนนกหนึ่งอัน นี่วางอย่างนี้ โอเค แล้วก็ขนนก ปึ๊บ อ่า ได้หมวกมาแล้ว พร้อมช่วยภารกิจนกคู่ต่อหรือยัง ตอนนี้คุณมีหมวกแล้ว ให้เอาหมวกไปใส่นกคู่ อ๋อ ใส่พร้อมกับขวดเปล่า โอเคเลย นี่ครับ เออ ใส่ปึ๊บ อ่า แล้วก็ใส่ขวดเปล่าอะ โอเค แล้วก็รอยานะครับผม คือมันจะสุ่มยาออกนะยาพวกเนี้ย ทั้งยาฮิวเลือด ยาอะไรทั้งหลายแหละที่มีอยู่ในเกมอะแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูดีกว่า นี่นี่นี่พวกยาพวกนี้ทั้งหมดอะมันสามารถสุ่มได้จากนกคู่เลยนะครับผม แต่มันต้องรอห้านาทีต่อหนึ่งครั้งนะ เออ สมุดคู่มือไปไหนอะ โอเค เดี๋ยวเปิดสมุดคู่มือให้ดูแล้วกันนะ นี่ครับ เห็นไหมต้องรอห้านาทีนะ ถึงจะเสร็จก็คือมันนานมาก ผมจะข้ามไปแล้วกัน ผมจะหยิบขวดนี้มาเลย โอเค ไม่งั้นรอกันยาวแน่ฮะมาส่งภารกิจเลยฮะ พึบ โอเค เสร็จแล้ว แล้วก็ภารกิจต่อไปให้เราหานกคู่หายากนะครับผม โดยการผสมไอ้สามตัวเริ่มต้นน่ะ ไอ้สามตัวเริ่มต้นพอเราผสมมันจะมีโอกาสได้นกคู่หายากนะครับ พอเราได้นกคู่หายากมาเสร็จ เราก็เอานกคู่หายากสองตัวมาผสมกัน มันก็จะได้เป็นขนนกแบบใหม่นะครับผม โอเค ก็คือขนนกหลากสีอย่างนี้นี่เองฮะ แต่ เมื่อกี้นี้เราได้มาเริ่มต้นเลยนี่นะ <laughs> ไป เดี๋ยวไปดูนกคู่หายากกันฮะ นี่ฮะ ไปดูหน้าตาหน่อยสิ อืม อืม เฮ้ย ผมเผลอสปอนซ้ำนะเนี่ย โอเค แล้วก็ให้ อ่า สั่งให้นั่ง นี่คือหน้าตานกคู่หายากนะครับผม อ๋อ คือไอตัวนี้ปะเนี่ย เออ หน้าตามันซ้ำกันอะ อืม คล้ายๆกันเลยฮะ อ้าว แล้วไอ้นั่นเดินไปไหนกลับมาก่อน อ๋อ ตัวนี้ผมยังไม่ได้เทมฮะ โอเค เราติต่างว่าเราผสมพันธุ์จะได้ขนนกมาแล้วแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวขอหยิบขนนกมา โอเค แล้วก็ส่งฮะ ปึ๊บ อ่า เสร็จแล้วฮะ พร้อมช่วยภารกิจนกคู่ต่อไปอย่างตอนนี้เรามีงานใหม่ อ๋อ คราฟแว่นนะฮะ คราฟแว่นอ่านหนังสือ นี่ฮะ คือแว่นอันนี้ฮะ นี่ใช้เป็นกระจกกับขนนกนะ โอเคครับ แว่นอ่านหนังสือ นี่ครับ แล้วก็เตรียมหนังสือมาด้วยนะฮะ มันจะสุ่มสมุด enchant นะ ซึ่งดีมากอันเนี้ย ใครต้องการหาสมุด enchant ได้เยอะ add-on นี้ทำได้นะ แต่มันก็จะสุ่มนั่นแหละ โอเค เดี๋ยวใส่สักตัวหนึ่งอ่ะ ใส่ตัวนี้ไป แล้วก็เอาหนังสือให้ ปึ๊บ แล้วก็รอห้านาทีเหมือนเดิมนะ อืม นี่ครับเห็นไหมห้านาที แล้วก็จะสุ่มออกมาเป็นสมุด enchant อย่างนี้ฮะ โอเค แล้วเราก็เอาสมุด enchant ไปส่งฮะ เสร็จแล้ว เอ้ย เดี๋ยวนะ ไม่มี item เหรอ ปีด อ๋ออ๋อโอ้ยเอาแว่นออกก่อนดิ ผมยังไม่ได้เอาแว่นไปส่งโถสภาพ เขาว่าอยู่ทำไมภารกิจไม่เสร็จ โอเคเสร็จแล้วฮะ แล้วก็อันนี้เขาบอกว่าให้เอาหนังสือที่ได้จาก การวิจัยของนกคู่เนี่ยมาส่ง โอเค เราก็ตีต่างว่าเรามีแล้วฮะ อ่ะเสร็จแล้ว และก็ต่อไปเขาให้เราผสมพันธุ์นกคู่จนกว่าจะได้นกคู่ที่หายากมาก คือมันเป็นตัวแบบ legend เลยอะตัวหายากสุดๆเลยฮะ โอเค ก็คือสามตัวนี้ฮะ มันจะผสมพันธุ์แล้วออกมาเป็นขนนกเวทมนต์นะครับผม นี่ครับ อ่าหุ้ยสีสวยแฮะ นี่ดูดีเลย โอเค แล้วก็เดี๋ยวลองผสมพันธุ์ ปึ๊บปึ๊บ นี่ครับ อ่า แต่ขนนกไม่ออกนะ มันออกเป็นเปอร์เซ็นต์เหรอ โอเค เออ ผสมพันธุ์กับตัวนี้ เอา เอายังไงดี ไม่ผสมพันธุ์แล้วฮะ แสดงว่าต้องรอฮะ มันเป็นโอกาสออกนะ จากที่ดูอ่ะ ก็คือมันออกค่อนข้างยากเลยฮะ ถ้าเทียบกับอันแรกๆ ก็คือผสมพันธุ์แล้วมันก็ได้ขนนกมาเลยอ่ะ แต่อันนี้มันมีโอกาสที่จะไม่ออกด้วยนะเนี่ย เอาเป็นว่ามันได้มาจากนกพวกนี้แหละ ผสมพันธุ์กันแล้วก็ออกมาฮะ เป็นขนนกนี่ฮะ โอเค เดี๋ยวเราเอาขนนกเวทมนต์ไปส่งกัน นี่ครับ แล้วก็ภารกิจต่อไป ให้เราครับ อ๋อ หมวกนักรบฮะ ใช้แท่งทองแดงสี่อัน โอเค หมวกนักรบ อยู่นี่ฮะ นี่หมวกนักรบ อ่า ใช้แท่งทองแดงสี่อัน โอเค นี่ครับ แล้วก็ไปใส่นกฮะ อืม ใส่นี่ดีกว่า อ่า แล้วก็เดี๋ยวลองเรียกซอมบี้ฮะ ซัมมอน ปื๊ด เออ ไม่ตีเหรอ อ่า นี่ฮะ เห็นไหม มันโจมตีได้นะ อุ้ย แต่ โอ้โห ทำไมโจมตี เอ๊ะ โจมตีใกล้มาก เอ๋ เออ โจมตีไม่ค่อยโดนด้วยนะ แถมความแรงก็ไม่ได้แรงขนาดนั้น โอ้โห ก็จะตายฮะ แต่เลี้ยงหลายๆตัวก็น่าจะโหดอยู่นะ ผมคิดว่าอาจจะต้องเลี้ยงเยอะๆอ่ะ เลี้ยงตัวเดียวแล้วมันตีแบบ โห ไม่ค่อยจะเข้าเลย โอเค มา เดี๋ยวลองซัมมอนใหม่ นี่ฮะ นี่ฮะ อ่า พอมีหลายตัวก็ยิงรัวขึ้นนะ อืม โอเค เฮ้ยมันมันระยะมันก็ไม่ได้ไกลขนาดนั้นนะโอเคอ่ะเอาเป็นว่าตามนี้ฮะหมวกนักรบเฮ้ยผมลืมเอาหมวกนักรบไปส่ง โอ้กำแป๊บหนึ่งนะ ขออนุญาต ขออนุญาตเปลี่ยนนะเอออันนี้ถือว่าบอกเรื่องเปลี่ยนหมวกไปด้วยเลยในตัวนะฮะคือเราสามารถเปลี่ยนหมวกได้โดยการเอาหมวกใหม่อะมาใส่ทับได้เลยเห็นไหม อ่ามันสามารถใส่ทับสลับไปอย่างนี้ได้เลยฮะ โอเคแต่ถ้าเราไม่มีหมวกเปลี่ยนเราไม่สามารถถอดออกอย่างนี้ได้นะฮะยังไงเราก็ต้องเอาหมวกใหม่มาใส่เปลี่ยนฮะ โอเคไปเดี๋ยวเราไปส่ง quest กัน เปิด อ่าไหนดูสิภารกิจครบหมดแล้วโอเค อ่ะตามนี้ฮะภารกิจมีแค่นี้เลย ก็คือให้เราคราฟของเออแล้วก็นี่หมวกนี้ผมยังไม่ได้ให้ดูใช่ไหมฮะ อันนี้คือหมวกที่เอาไว้คราฟลูกธนูแบบสุ่ม ก็คือลูกธนูทั้งหลายแหล่ที่อยู่ในหน้านี้ นี่ฮะที่อยู่ในหน้านี้ทั้งหมดเลยนะมันสุ่มออกฮะ โดยการเอาหมวกอันนี้ สูตรครับตามนี้นะ โอเคแล้วก็เตรียมหินเหล็กไฟไว้ฮะ ให้เราเอาไปใส่ ปึ๊บอ่าแล้วก็ใส่หินเหล็กไฟไปเดี๋ยวมันจะสุ่มลูกธนูออกมานะครับผมตามนี้เลย แล้วก็ต่อไปเป็นแว่นตาอีกอันหนึ่งนะอันนี้เป็นแว่นตาแปรธาตุนะ แว่นตานี้ใช้กล้องส่องทางไกลสองอันแล้วก็ขนนกหลากสีหนึ่งอันนะครับผม เราต้องเตรียมขวดยาไว้ด้วยนะขวดแก้วเนี่ย แล้วก็เอาแว่นตาไปใส่ฮะอันเนี้ยมันเอาไว้เก็บ อี เอ็กซ์ พี ฮะเดี๋ยวผมให้ดูนะ ปึ๊บวิธีการเก็บ อี เอ็กซ์ พี ก็คือสมมุติว่าเรามี อี เอ็กซ์ พี ในตัวเยอะๆแต่เราไม่อยากให้เวลาเราตายและ อี เอ็กซ์ พี มันหายไปหมดใช่ไหมฮะ เราก็ใช้เนี่ยขวดแก้วเปล่าๆนะ มาเก็บ อี เอ็กซ์ พี ไปได้ฮะเห็นไหม อี เอ็กซ์ พี หนึ่งขวดต่อหนึ่งเลเวลนะฮะเห็นไหมเก็บได้เรื่อยๆเลยฮะ ปื๊ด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 เอาจริงๆค่อนข้างดีเลยนะเนี่ย ดูดิเห็นปะ โอ้โหยังแจ่ม และเวลาเราจะเอา อี เอ็กซ์ พี คืนก็กินป่ะอ่าใช่ฮะก็กดกินใหม่ โอเคเลย ว้าวถือว่าเยี่ยมนะไอ้ขวดเนี้ย และเท่านั้นยังไม่พอฮะ เราสามารถเอาไอเทมต่างๆมาแลกเป็น อี เอ็กซ์ พี ได้เช่นเหล็กดิบหรืออะไรอย่างเงี้ยเอ้ยเนื้อกระต่ายได้ไหม เออเนื้อกระต่ายไม่ได้นะ <laughs> มันเป็นการเทมเลยโอเคเดี๋ยวผมลองให้เหล็ก เห็นหลอด อี เอ็กซ์ พี ไหมฮะ อ่านั่นน่ะหลอด อี เอ็กซ์ พี มันค่อยๆขึ้นนะ โอเคนี่เราสามารถเอามาแลกเป็น อี เอ็กซ์ พี ได้ยังแจม และก็ต่อไปเป็นนี่ฮะ เป็นสร้อย นี่สร้อยใช้แท่งทองกับขนนกเวทมนต์นะ ไอ้สร้อยคอเนี้ยมันเอาไว้ฮิวนะ อืมใส่กับตัวไหนดีอ่ะ อ่ะตัวนี้ละกัน แล้วก็เดี๋ยวผมลองโดนตีดู อ่ะโอเคโดนตีละ เออ มานี่มาช่วยกันหน่อย และไหนฮิวอ่ะเอ็งฮิวมาสิ เออนี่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 ฮิวอ๋อหรือว่ามันฮิวนกกันเองเหรอ มันมันไม่ได้ฮิวเราแต่มันฮิวนกใช่ไหม เหมือนจะฮิวนกคู่ด้วยกันเองนะครับผม อ้าว เฮ้ยอ๋อได้ buff ฮะ โอเคเหมือนจะเป็น buff สุ่มๆมานะ อ๋อนี่ไงเป็น buff สุ่มออกมานะ โอเค ไม่เห็นฮิวเราเลยฮะเนี่ยได้เป็น buff มานะแต่ไม่เห็นฮิวขึ้นนะ โอเคเลยเดี๋ยวขอดูความสามารถอีกนิดนึง นี่ฮะ โอเคสุ่ม buff ออกมานะ ก็ถือว่าไม่แย่มั้ง เนี่ยมันเป็น buff นะเห็นปะ ไอออร่าแสงแสงวิ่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 งเนี่ยมันเป็น buff นะเนี่ย โอเคเลยฮะ แล้วก็อันสุดท้ายฮะเป็นไม้กวาดอันนี้ใช้ขนนกเยอะมากเลยเห็นไหม ใช้ขนนกทั้งหมดสามแบบเลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวคาให้ดูฮะ ปื๊ดอยู่หน้าไหนนี่ครับ โอเควิธีการใช้งานเราต้องใช้งานคู่กับนกคู่นะครับผมนี่ฮะถ้าไม่มีนกคู่ใช้งานไม่ได้นะ นี่เดี๋ยวผมกดให้ดูนี่อันนี้คือผมคลิกแล้วนะใช้งานไม่ได้ฮะเราต้องหานกคู่มา เออแล้วเราจะใส่ไปยังไงล่ะ แป๊บหนึ่งนะ เอ๊ะ คือมันบอกว่าต้องเป็นนกคู่ Ender เท่านั้นน่ะ นกคู่ Ender แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวขอดูหน่อย เนี่ยเหรอนกคู่ Ender บางครั้งนกคู่ก็เติบโตมาพร้อมกับหนวดขาวและคิ้วนั่นแหละคือนกคู่อาวุโสพวกมันเป็นนกคู่ชนิดเดียวที่รู้วิธีการเสกคาถาแม่มดเพื่อบิน อ๋อ นกคู่ที่มีหนวด เอ๊ะแถวนี้ไม่มีเลยดิ คือเราต้องผสมพันธุ์จนกว่าจะได้เหรอ เอาแล้ว คือมันบีบบังคับมากเลยอะให้เราหานกคู่ที่มีหนวดนะ ดูดิ มันไม่ได้ออกง่ายเลยนะ โอเค โหงานเข้าเลยอย่างนี้ผสมพันธุ์ยาวแน่เลยฮะและเสกก็ไม่ได้ด้วยนะผมลองพยายามเสกแล้วมัน ไม่ได้แฮะเฮ้ยนี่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  เจอแล้วโอ้โหใช่ไหมหรือผมคิดไปเอง เฮ้ยไม่ใช่โอ้โห อุตส่าห์เห็นคิ้วแปลกๆแล้วโถ ไปผสมพันธุ์เรื่อยๆจนกว่าจะได้อะ เออ ไม่เจอเลยโว้ย หายากจริง ตอนนี้นกคู่เยอะมากเลยอะ ขอเปิดเกมโหมดหน่อยนะ เฮ้ยนี่ผสมพันธุ์มาหลายคอกแล้วนะ ยังไม่เจอเลย โอ้โหหายากมาก เอ๊ะไม่เจอเลยอ่ะ หายากเกินไปปะเนี่ย เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้ว ใช่ไหม ใช่ไหมใช่ไหมแป๊บนึงแป๊บนึง โอเคโอเคเดี๋ยวสั่งให้นั่งก่อน นี่นี่นี่ใช่ไหม มันมีหนวดนั่นนะมีหนวดมีหนวดมานี่ มานี่มานี่ใช่ไหมใช่ไหม อ่าใช่ฮะนี่ฮะ โอเคใส่ไม้กวาดอ๋อแล้วจะเป็นไม้กวาดหน้าตาอย่างนี้ โอเคมาเดี๋ยวลองบินกันนะเงยหน้าขึ้นเพื่อบินขึ้นฮะ โอ้โหกว่าจะได้ แล้วดูดิผสมพันธุ์ไปต้องกี่ตัวเป็นคอกอะดูดิ <laughs> โอเคฮะนี่บินได้ฮะแต่มันก็ไม่ได้บินเร็วอะไรขนาดนั้นนะ แต่ก็ถือว่าบินได้ฮะ ถ้าเรากดหมอบแล้วมันจะร่วงไหมเนี่ยอ้าวกดหมอบแล้วร่วงนะ ระวังกันด้วย โอเค กว่าจะได้ฮะตัวสุดท้าย และเอาออกได้ไหมอ่ะคือเราใส่ไปแล้วใส่เลยเหรอ แป๊บหนึ่งนะ เออเราสามารถเปลี่ยนออกได้ไหม ไม่ได้นะฮะผมเตือนไว้ก่อนนะถ้าเราใส่ไม้กวาดไปแล้วมันใส่เลยนะครับผมนี่ฮะ นี่คือหน้าตาไม้กวาดนะ โอเคโหกว่าจะได้นี่ฮะมีหนวด <laughs> หาอย่างยากฮะโอเคผมสำหรับแอดออนนกคู่ก็จะมีประมาณนี้นะครับผมยังไงถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe หรือคอมเมนต์กันไว้ที่ใต้คลิปก็ได้นะครับผมแล้วก็กราบขอบพระคุณผู้สนับสนุนช่องทุกท่านด้วยนะครับยังไงไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบาย